สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการครูเนาว์ เล่าทุกเรื่องครับ วันนี้ก็จะพาท่านไป ติดตามข่าวของคุณนกพงศกร บอสนกแห่งหมอลำเสียงวิหค ของเรานะครับ หลังจากที่ผมก็ไม่ได้ทำข่าวเกี่ยวกับบอสนกมานาน ได้เจอกันบอสนกครั้งล่าสุดก็อยู่ที่งานปิดฤดูกาลของหมอลำอีสานนครศิลป์ ซึ่งวันนั้นบอสนกบอสโน พระเอกเขต น้องลีโอและทีมงานก็เดินทางไปร่วม ให้กำลังใจหมอลำคณะอีสานนครศิลป์ อยู่ที่บ้านนนเรืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ในวันที่สิบที่ผ่านมา ผมก็ได้ไปร่วมเหมือนกันแล้วก็ไปเจอกันที่นั่น ก็ไม่ได้คุยเจรจาอะไรกันเพียงแต่ซักถามยกมือทักทายสวัสดี โอภาปราศัยกัน ก็ไม่ได้ถามข่าวคราวเรื่องอะไรเพราะว่าต่างคนต่างก็ไป หาความสนุกสนานจากการชมหมอลำอีสานนครศิลป์ มาวันนี้ก็มาเห็นบอสนก พงศกรของเรานี่แหละ มาโพสต์ลงบนสตอรี่ ใน เฟซบุ๊ก ว่านกพงศกรภาษาอังกฤษนี่นะครับ คุณนกพงศกรโพสต์ลงสตอรี่บอกว่า ขออนุญาตบล็อก แม่นะครับ ไม่ได้เกลียดแม่เลย แค่ไม่อยากเห็น มันไม่ใช่สิ่งที่ผมจะต้องเห็น ผมไม่อยากรื้อฟื้น เจ็บมากพอละครับ โอ้โหครับ อ่านเรื่องนี้แล้วนี่ถ้าเป็นผมเนี่ย ถ้าได้โพสต์คำว่าไม่อยากจะรื้อฟื้น เจ็บมากพอแล้วครับเนี่ย มันทำให้เรารู้สึก อื้อหื คนที่ทำให้เราเจ็บปวดได้ถึงขนาดนี้ จะต้องเป็นคนที่เรารัก จะต้องเป็นเรื่องที่เรารัก แล้วเราก็ไม่ประสบความสำเร็จกับเรื่องเหล่านั้น แล้วมันก็ฝังลงในใจแล้วอยากจะลืมมัน ผมนี่เคยรักคนคนหนึ่ง แล้วเขาก็หักหลังเราเนี่ย เราก็ไม่อยากจะได้ยินชื่อ ไม่อยากจะเห็นหน้า เห็นหน้าก็เหมือนเห็นอากาศธาตุ สักประมาณนั้น มีใครมากล่าวถึงมาพูดถึงเขา เราก็จะเดินหนี เพราะว่าไม่อยากจะรู้ ไม่อยากจะรับรู้ พอมีใครเอาเรื่องเขาคนนั้นคนนี้มาพูด เขาก็จะพูด บางคนก็เป็นคนมาพูดบอกว่า ครูวันนั้นได้ไปกินข้าวร่วมกับคนนั้น ร่วมกับคนนี้ มันก็บังเอิญเป็นคนที่เราเกลียด เป็นคนที่เราไม่ชอบ เราก็ไม่อยากจะได้ยินชื่อ ว่ายังไงว่าได้ยินชื่อปานเอาไม้ทางหู ได้เห็นหน้าปานเอาไม้ไม่แย่ตาว่าซั่นเถาะ มันสิเจ็บสิปวดส่ำใด แค่ได้ยินเสียง แค่ได้ยินเสียงเขานี่ปานเอาไม้ไม่แย่หู เห็นหน้าเห็นตาเขาปานเอาไม้ไม่แย่ตา มันเจ็บมันปวดมันรวดร้าวลงไปในใจ นี่เปรียบเทียบผมนะ ผมก็เคยอกหักมานะครับ อกหักมานี่ฟังเพลงเนี่ยสามวันไม่รู้เรื่อง ไม่อยากจะได้ยินไม่อยากจะได้ฟังอะไรเลย ขนาดเพลงที่เจ้าของฟังเนี่ย ฟังเป็นประจำเนี่ย ฟังว่าร้องหมอลำเนี่ยฟังไม่รู้เรื่อง ก็คิดถึงเพลงเพลงหนึ่งเขาบอกว่า เจ็บคราวนี้เหมือนดังชีวีฉันตกจากผา ทนทรมานในความเจ็บนี้มาเกือบปี พอเริ่มมีความรัก โลกนี้คือวิมาน ครั้นพอนานวันเธอกลับลืมฉันได้ลงคอ คนเราเจ็บแล้วต้องจำถูกทำให้เจ็บ หญิงชายควรจำ เจ็บของฉันเป็นเรื่องสอนใจ ถ้าใครได้ยินเพลงนี้สักประมาณ สามสิบ กว่าปีย้อนหลัง ก็จะเป็นเพลงหนึ่งที่ผมชอบฟัง แล้วก็ฟังเมื่อเราอกหักจริงๆแล้วมาปุ๊บเนี่ย มันจะฟังเพลงนี้ไม่รู้เรื่อง ใครมาพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่อง กินข้าวกินน้ำก็ไม่อร่อย กินข้าวบ่แซ่บนอนบ่หลับเป็นกระซับกระส่ายวันต่อไป โอ้ย เบิดคืนเปิดเพลงงั้นเจ้าของก็บ่หลับ ปิดเพลงก็บ่หลับ พี่น้องมันเจ็บปวดรวดร้าวในดวงใจ บอนกของเราเนี่ยคงจะมีใครคุณแม่คนนี้คงจะไป เอาข่าวของใครมาพูดหรืออาจจะเป็นคุณแม่ที่ มีอิทธิพลต่อความรู้สึกของคุณนกพงศกรพอสมควร เวลาเราเล่น Facebook เวลาเราเล่น ไลน์ โดยเฉพาะ Facebook เนี่ย มันก็จะเด้งขึ้นมาเป็นสตอรี่ขึ้นมา เราไม่ได้ไปกดดูนะเวลาดู Facebook เราก็ไล่ไล่ไล่ดูว่าของใครมันเด้งขึ้นมาตามลำดับแล้วก็ ดูจะให้เราไปนึกถึงคนนั้นนึกถึงคนนี้แล้วไปเปิดดูนี่นานๆถึงจะทีนึงส่วนมากเราก็จะสไลด์สไลด์สไลด์เลื่อนเลื่อนเลื่อนดู พอไปเจอใคร เอ่อที่เรารู้จักมักคุ้นหรือเป็นเพื่อนใน Facebook หรือเราสนใจเรื่องราวต่างๆเราก็จะเข้าไปอ่าน แล้วก็ไปคอมเมนต์ไปกดไลค์ไปกดหัวใจไปกด อะไรให้เพื่อเป็นกำลังใจในเพื่อนของเราที่เล่น Facebook ด้วยกัน หรือว่าไปเจอ YouTube อะไรที่เราชอบเนี่ยเราก็จะไปหยุดดูหยุดฟัง เป็นสำคัญ น้อยจริงๆนะครับที่เราจะไปดูใครสักคนใดคนหนึ่งแต่ว่า มันจะต้องมีคนคนหนึ่งแหละที่เราจะต้องดูเป็นประจำดูเป็นประจำก็คือคนที่เรารักคนที่เราชอบคนที่เราคุ้นเคย เขาเรียกว่าวิสาสาปรมายติความคุ้นเคยเป็นอย่างอย่างยิ่ง คนที่เราคุ้นเคยเนี่ยเราก็จะทักหาประจำอย่างเช่นแฟนเราคนที่ทำงานร่วมกันกับเราอันนี้เราต้องดู นะครับหรือคนที่คุ้นเคยกิจกรรมที่เราชอบเราก็จะไปดูเป็นประจำ แฟนของเราเราก็จะทักมาทักทายบอกว่าสวัสดีตอนเช้า ทำอะไรอยู่ครับทานข้าวหรือยัง เลิกงานเหนื่อยไหมอาบน้ำหรือยังทานข้าวหรือยังพักผ่อนนะครับ อะไรนี้เราก็จะไปทักทายปราศัยกัน แต่สำหรับคนที่เราไม่ชอบเนี่ยนะ ก็เคยมีคนมามาเล่าให้ฟังครู วันนี้ เอ่อ หนูโอนเงินไปให้คนนั้นนะสงสารเขาเขาไม่มีจะอยู่จะกิน ว่าอย่างเงี้ยนะก็มาเล่าให้เราฟัง ผมก็บอกมาเล่าให้ผมฟังทำไมเจ้าจะโอนไปเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านก็เรื่องของเจ้าไม่ใช่เรื่องของข้อย มาเล่าให้ฟังทำไมอ้าวก็มาเล่าให้ฟัง ในฐานะที่ครูก็เป็นคนที่คุ้นเคยกับเขาก็น่าจะช่วยเหลือเขาบ้างนะ อะไรประมาณเนี้ย ผมก็บอกว่ามาเล่าให้ผมฟังทำไม มันไม่ใช่เรื่องของผมมันเป็นอดีตมันเป็นนิยามแห่งความหลังผ่านไปแล้ว คนคนนั้น มันทำให้เราเจ็บปวดไปแล้วเราก็ไม่อยากจะรู้ก็ว่าอย่างเงี้ย ผมก็บอกว่าต่อไปเจ้าไม่ต้องมาพูดเรื่องคนนี้ให้ผมฟังอีกนะ ถ้าพูดพูดเรื่องนี้ผมฟังผมจะบล็อกเจ้าทันที ก็ว่าอย่างเงี้ยเขาก็บอกขอโทษ อย่าบล็อกนะเดี๋ยวเราจะไม่มีใครคุยกัน <laughs> อย่างนั้น เราก็พูดเล่นเฉยๆหรอกที่จริงเราก็ไม่อยากจะได้ยินได้ฟังแหละแต่ว่าเขาก็มาพูดบ่อยก็บอกให้ฟัง นี่ก็เป็นลักษณะประมาณนี้ว่าเราก็ไม่ได้โกรธคนมาพูดกับเราหรอกแต่บางที คนคนนั้นไปเอาข่าวที่เราไม่อยากจะฟัง ไปเอาของเรื่องคนที่เราไม่อยากจะฟังมาเล่าให้เราฟัง วันนี้บอสนกของเราเนี่ยไม่ได้เกลียดคุณแม่คนหนึ่ง ไม่รู้ว่าคุณแม่คนไหนเราก็เอามาเล่าให้เราฟังว่า บอสนกเนี่ย ผ่านความช้ำ ในการทำงานมาพอสมควร ชีวิตบอสนกสามสิบปี จะเข้าสามสิบปีแล้ว ก็ต้องเจอความรักมาบ้างล่ะ อาจจะเจอความรักมาในอดีตละหกละเหิน มาพอมาเจอในบั้น กลางของชีวิตกำลังจะประสบความสำเร็จก็อาจจะอยากมีใครสักคนใดคนหนึ่ง มาอยู่ร่วมหัวร่วมรองมีร่วมร่วมร่วมชีวิตกับเราอะไรประมาณนี้ สุดท้าย หรืออาจจะเป็นเรื่องการเรื่องงานก็ได้ นะครับ ปั้นไม้มั่นปั้นมือว่าจะทำอย่างนู้นจะทำอย่างนี้ปีนั้นเป็นอย่างนี้ปีนี้เป็นอย่างนั้น เราก็คาดเดาอนาคตเหมือนกับเกษตรกรผู้ทำนาเนี่ย เออตอนหว่านกล้าดำนาไว้เรียบร้อยสุดท้ายน้ำก็ท่วม สุดท้ายฝนก็แล้งมันก็ไม่เป็นไปตามสิ่งที่คาดหวังเราก็รู้สึกเจ็บปวด ดำไร่ทำไร่ไถนามันแล้งน้ำท่วมมันก็ยังพอทำใจได้ แต่ว่าเมื่อมีใครคนใดคนหนึ่งมาทำให้เราอกหัก ทำให้เราช้ำใจอย่างเงี้ย มันหมดอนาคต ในสิ่งที่เราอยากจะทำ เมื่อเราหมดอนาคตกับเขาแล้วเราก็อยากจะลืม อยากจะลืม อยากจะลืมมันให้หมด ไม่อยากจะจดจำสิ่งที่มันเจ็บปวดอยากจะปล่อยชีวิตไปกับงานใหม่ๆที่เรามี บอสนกพงศกรก็สร้างสรรค์งานใหม่ขึ้นมา เพื่อที่จะให้ลืม ถ้าเราอกหักถ้าเราผิดหวังจากใครเราจะไปนั่งซมกินเหล้า นกพงศกรไม่ใช่คนเช่นนั้น เขาเป็นคนที่หยิบงานใหม่ขึ้นมาทำผมเป็นความพัฒนาผมบอกว่าเอ้ยทำไม นกพงศกรเขามีอะไรมา music เขาเลยมีไอ้เฟสอะไรนะ musical musical มาให้เราดูเนี่ยเขาไปดูที่ไหน ปรากฏว่านกพงศกรไม่หยุดอยู่กับที่ ไปดูงาน ที่โน่นที่นี่เขาตกแต่งเวทีใช้ไฟแสงสีอะไรแล้วเอามาปรับปรุงพัฒนางานของตนเอง การทำงานการเอาใจใส่งานใหม่ที่เรามีอยู่มันทำให้เราลืมงานเก่าไปได้แต่ถ้ามีใครสักคนใดคนหนึ่งรื้อฟื้นสิ่งเก่าๆมาทำให้เกิดความรำคาญใจกับนกพงศกรแล้ว นกพงศกรก็ไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดคุณแม่แต่ขอบล็อกคุณแม่เพราะไม่อยากจะเห็นและไม่จำและไม่จำเป็นจะต้องเห็นในสิ่งที่คุณแม่เอามาให้ดู ก็ขอบล็อกคุณแม่อย่างถาวร ก็เป็นเรื่องที่ดีครับ ในเมื่อ เราเห็นเราได้ยินสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์แล้วเราจะเก็บเอาไว้ทำไมเหมือนกับขยะ เราก็กวาดขยะออกจากบ้านขยะที่มันเป็นของเก่าขยะที่มันเป็นของทิ้งขยะที่มันเป็นพิษมันไม่เป็นประโยชน์แล้วเราก็โยนทิ้งเอาไปเผาไปฝังให้มันเรียบร้อยไม่ต้องเก็บเอามาไว้ให้มันขวางหูขวางตาก็เป็นเรื่องที่ดีครับเขาเรียกว่าทิ้งสิ่งเก่าแล้วก็พัฒนาสิ่งใหม่เพื่อชีวิตที่ ใหม่ๆของเรา อายุอย่างนกพงศกรไม่ได้หยุดที่แค่นี้ เงิน ที่เขาจะสร้างฐานะมีครอบมีครัวในอนาคต ร้อยล้านสิบล้านร้อยล้านหลายร้อยล้าน เขาจะสร้างแล้วก็สร้างงานใหม่ให้กับเด็กในสังกัดที่เขามาสู่หมอลำเสียงวิหคนกพงศกรได้พึ่งพาอาศัยเป็นไร่เป็นนาในการทำมาหากิน หมอลำเสียงวิหคนกพงศกร มีคาราวานมีคนในกองทัพของเขาประมาณเป็นหลักร้อยเขาต้องดูแลชีวิตของเหล่าศิลปินดูแลชีวิตของแดนเซอร์ดูแลชีวิตของคอนวอยดูแลชีวิตของพ่อแม่และครอบครัวอีกต่อไปเขาจะต้องไม่จมปลักอยู่กับในอดีต แล้วเขาจะต้องลืมอดีต ลืมความหลังไม่ฝังใจในไม่ฝังใจในความหลัง มาทำปัจจุบันให้ดีที่สุดเท่านั้นเพื่ออนาคตที่ดีของหมอลำเสียงวิหคและนกพงศกร รายการครูเนาว์เล่าทุกเรื่อง มีความรักมีความผูกพันมีความเมตตา ต่อหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรอย่างไม่มีเลือมเลือน แม้อาจจะไม่ได้กล่าวถึงกันบ่อยนัก นะครับก็มีความรักความเมตตาว่าหมอลำเสียงนกพงศกรเนี่ยเขาเป็นคนที่ สุภาพเรียบร้อยอ่อนโยน ครับไม่กระตกกระตากไม่อะไร ครับเขาเป็นเด็กที่ลุกขึ้นมาทำมาหากินเลี้ยงครอบเลี้ยงครัว ไม่เป็นเขาเรียกไม่เป็นเด็กที่ผมกล่าวบ่อยๆว่าไม่เป็นเด็กที่ไปชอบตีหัวหมาด่าแม่เก๊กเสพยาเสพติดเป็นนักเลงหัวไม้แต่เขาเป็นคนที่ทำงานแล้วก็เป็นที่พึ่งของคนหลายคนเป็นผู้นำองค์กร เมื่อปัจจุบันแล้วเขาก็มีคนที่ก็ไปร่วมฝากอนาคตไว้กับเขาเยอะแยะ ทั้งเหล่าศิลปิน ทั้งแดนเซอร์ทั้ง เอ่อคอนวอยทุกคนที่ร่วมงานกับเขาฝากอนาคตไว้กับเขาเขาคือที่พึ่งของคนทุกคนเขาเป็นที่พึ่งของคนหลายคน สุดท้ายรายการครูเราเราทุกเรื่องก็เป็นกำลังใจให้บอสนกหากจำเป็นต้องเจอหากจำเป็นต้องได้ยินคนที่เราไม่ชอบก็ถือว่ามันคืออากาศธาตุ มันเป็นอากาศธาตุมันเป็นกำมันเป็นสิ่งที่มาทดลองกำลังใจของเราให้เราแข็งแกร่งยิ่งขึ้น ให้เราแข็งแกร่งยิ่งขึ้น นะครับ ถ้าเราไม่เจอปัญหาไม่เจออุปสรรคจิตใจของเราก็จะไม่เข้มแข็งไม่แข็งแกร่ง เราก็จะเป็นผู้อ่อนแอหากไม่มีข้าศึกเข้ามาโจมตีเราก็ไม่รู้กำลังของทหารของเราว่าจะสามารถป้องกันเมืองของเราได้อย่างไร หากเราไม่เจอปัญหาในชีวิตเราก็จะไม่รู้ว่ากำลังใจของเราเข้มแข็งที่จะต่อสู้ฟันฝ่ากับชีวิตของเราต่อไปอย่างไรขอให้กำลังใจบอสนกพงศกรและเหล่าทีมงาน ขอให้ทุกท่านมั่งมีสีสุขท่านผู้ชมทั้งหลายก็ขอให้มั่งมีสีสุขกินใหญ่บกจกใหญ่ลงใหญ่เขินเป็นหาดใหญ่ขาดเป็นว่าง ใช่ตุพะว่างใช่ยมังคลังเงินคำแก้วอย่าได้ขาดเขินทงให้ห้องใสดังทองในเบาให้เงินทองไหลเข้าเต็มกระเป๋าอึงตึงนอนหลับก็ให้ได้เงินพัน นอนฝันก็ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนย่างแกงแขนก็ให้ได้เงินล้านหลายหลายล้านหลายหลายล้านมั่งมีสีสุขทุกทุกคนสวัสดีครับ
สุขให้กับพี่น้องแฟนๆ สวัสดีครับ หนีไป ลงสะอื่นแต่งงานน้อง ก้มลงสู่เมียทอง น้ำตาลองนี้ผูกแขน เพื่อนนั่งอิจฉาเจ้าบ่าวผู้ยองทำลายมาแต่เรากับอีแต่แท้ พอดีงาม วัน แต่งงานรอคนการตอนฟังหัว ยกทำตัวเข้าครัว ตาตกแต่งแต่ล้นลาม น้องจะละตัวสาวเจ้าบ่าวและเราก็เหมือนไม่น้ำแต่งเพชรงาม ที่ยอมตรอมใจ ส่วนผู้แขนหัวใจหัวน้ำตาย้อนรถไฟผู้แขนผู้ให้แฟนของน้องแต่งเป็นผู้พับเป็นสองแขนสายไฟกันไม่ไหวโอ้ยน้ำตาน้องที่ว่าจะปวดจะเป็นเอามีแฟนคนน้อยมีเงินเราต้องเดินข้อตกได้หยิบเอาไปผู้แขนกำกันกันเอาไปเป็นแฟนไปหมดน้ำตายนรถไฟผู้แขน เอาว่าให้เบิกเสียว่าแล้วนะ ขอบคุณแรงใจด้วยครับ แม่น้องจ้าบ่มางานบอกสิบ่ก็มน้ำตาบ่ลดบ่ลดน้ำตาบ่ลด บ่ลดน้ำตาบ่ลดเราบ่มาแน่ตัวน้ำตาบ่ไหลบ่อยากให้เจ้าบ่มีตังบ่อยากให้เจ้าบ่มีตังไปต้องทางบ่จดที่ไปต้นเป็นกันจำให้จำจะมาทุนมาทองมาทองให้น้ำตาน้องยามผูกแขนเพื่อนแขนเพื่อนรักแขนเพื่อนแขนเพื่อนแขนเพื่อนรักแขนเพื่อนแขนเพื่อนแน่นางเอ้ยหยุดน้ำตาฟังมาทางเดินตั้งไหนล้นบ่อยู่บ่หยุดตั้งไหนล้นบ่อยู่บ่หยุดตั้งไหนล้นบ่อยู่ ขอบคุณครับ หนีไฟ รอน้ำตาก็ก่อนผูกแขน อยากหาคนผูกแขน คือเจอเราเท่าแทบทุน อันนี้แฟนเราก็แต่ว่าแฟนในเรื่องสมมติหัวใจมันหยุดตัว ลงในงาน ผูกแขนน้องตามองบนหัวไม่รู้ตัวน้ำตามันหยุดเกิดไปวกรถไฟผูกแขนยิงไอ้แสนต้องน้องต้องดูอยากกินโง่มาตอนเจ้าเบาตอนเจ้าสาวให้ใจเสด็จอยากจะแป้งเป็นนกอินทรีสวมคนดีไปเป็นของเราอยากจะแป้งเป็นในคนเอาขาดต้องเย้าที่ตอนผูกแขนอยากหาแฟนน้องหล่นลงเหว ขอบคุณแรงกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณครับ
ส่งความสุขกันต่อครับกับศิลปินนางเอกจบกรอน ในนามของอ้นอัชรา